สวัสดีค่ะ ชื่อ นางสาววิริลักษณ์ประสิทธิพรหมรหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดา อุปโทก รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเก้า สาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน มหาวิทยาลัยวงศ์ชาวลิตกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิมาสมพรเทพ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สามเก้าหก สาขาโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุตา เกตเข้ารหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหก สาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลค่ะ
และดิฉันขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ หอศิลปะและวัฒนธรรม หอศิลปะและวัฒนธรรมแห่งนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา โดยมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล วันนี้ขอเสนอ
ประวัติความเป็นมา บ้านด่านเกวียน ในอดีตเป็นชุมชนเก่าแก่ของที่ราบลุ่มแม่น้ำมูล ที่ไหลผ่านจังหวัดนครราชสีมา ในอดีตเคยเป็นที่พักกองคาราวานเกวียน สินค้าที่ขึ้นล่องระหว่างโคราชเขมร หรือที่เรียกกันมาว่าด่านเกวียน ส่วนใหญ่ชาวบ้านมีอาชีพทำการเกษตรเป็นหลัก จนชาวข่า ชนเผ่าตระกูลมอญ เข้ามาทำงานก่อสร้างโบสถ์ และได้นำดินมาปั้นเป็นภาชนะเผาเก็บไว้ใช้สอยในครัวเรือน จนเกิดเป็นอาชีพที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ฝึกฝน จนมีฝีมือในการทำเครื่องปั้นดินเผาในเวลาต่อมาค่ะ ลักษณะเฉพาะเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน อยู่ตรงดินเหนียว ซึ่งมีลักษณะเป็นดินเนื้อละเอียด ขุดขึ้นมาจากริมฝั่งแม่น้ำมูล ในพื้นที่ที่ชาวบ้านเรียกว่ากุดหรือแม่น้ำด้วน เป็นลักษณะของลำน้ำคดเคี้ยว กัดเซาะตลิ่งจนขาด และเกิดเป็นลำน้ำด้วน เป็นดินมีคุณสมบัติพิเศษ ง่ายต่อการขึ้นรูป ทนทานต่อการเผา ไม่บิดเบี้ยวหรือแตกหักง่าย และเมื่อถูกเผา จะให้สีโดยธรรมชาติเป็นสีน้ำตาลแดง ซึ่งเป็นสีที่สวย ได้รับความนิยม สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากธาตุเหล็กในเนื้อดิน เครื่องปั้นดินเผาจะเป็นเกี่ยวกับจานชาม ถ้วยโถอ่าง แจกัน ตุ๊กตา หรือแม้กระทั่งกระถางต้นไม้ เครื่องปั้นดินเผาเหล่านี้ยังสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน และยังเป็นสินค้าโอท็อปค่ะ